การหารวิธีที่1นะครับ การหารในรูปแบบการแบ่งพื้นที่เชิงเรขาคณิต โดยรูปเรขาคณิตที่เราจะนำมาแบ่งพื้นที่เพื่อใช้ในการหารก็คือรูปสี่เหลี่ยมนะครับ วิธีการหารแบบนี้จะใช้สำหรับการหารตัวเลขที่มีจำนวนหลายหลักนะครับ อย่างเช่น เลข 6 หลักหารด้วยเลข 4 หลักอย่างเงี้ยครับ เพื่อความสะดวกในการหารนะครับ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมที่เราท่องสูตรก็คือความกว้างคูณความยาวใช่ไหมครับ ทีนี้การหารก็คือส่วนกลับของการคูณ เราก็จะหาความยาวของรูปสี่เหลี่ยมครับ ก็คือความยาวเท่ากับ พื้นที่หารด้วยความกว้างใช่ไหมครับ เราก็จะแบ่งช่วงความยาวเพื่อหาพื้นที่นะครับ เพื่อหาผลลัพธ์ของการหาร แล้วก็ดูว่าเหลือเศษจากการแบ่งพื้นที่นี้เท่าไหร่เป็นเศษจากการหารนะครับ เดี๋ยวอธิบายเป็นตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น 321 หารด้วย 15 นะครับ เราก็วาดรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมา กำหนดให้รูปสี่เหลี่ยมอันนี้มีพื้นที่ 321 ตารางหน่วย แล้วมีความกว้างคือ 15 หน่วยนะครับ เราจะแบ่งช่วงความยาวเพื่อหาพื้นที่ แล้วก็กำหนดตัวเลขที่เราคิดว่าคูณกับ 15 ง่ายที่สุดนะครับ จะเป็น 10 ก็ได้ เป็น 5 เป็น 15 ก็ได้ ที่คูณแล้วไม่มากกว่าพื้นที่นะครับ เดี๋ยวจะแบ่งออกมาแล้วจะได้ติดลบนะครับ ก็คือแบ่งไม่ได้ ในที่นี้ใช้ 10 นะครับ ก็คูณออกมาก็ได้ 150 ฉะนั้นเราแบ่งครั้งแรก เราได้พื้นที่ตรงนี้คือ 150 ตารางหน่วย เราจะแบ่งต่อแล้วก็ลบออกมา100เหลือ 171 แล้วก็ลบออกมาได้ 171 ใช่ไหมครับ พื้นที่ที่เหลือตรงนี้ก็คือ 171 ตารางหน่วย แล้วก็เอามาแบ่งต่อ 171 หาตัวเลขที่คูณกับ 15 ง่ายสุด ในที่นี้ใช้ 10 ก็คูณออกมาก็ได้ 150 ลบมาเหลือ 21 ใช่ไหมครับ แบ่งละพื้นที่ตรงนี้ได้ 150 ตารางหน่วยเหมือนกัน เหลือพื้นที่เล็กๆ ก็คือมีพื้นที่ 21 ตารางหน่วยก็มาแบ่งต่อ 15 คูณอะไรง่ายๆที่ไม่เกิน 21 ก็คือ 1 ใช่ไหมครับ ได้ 15 พื้นที่ตรงนี้ก็มี 15 ตารางหน่วย ลบออกมาก็เหลือ 6 6 นี้แบ่งต่อไม่ได้แล้ว เพราะว่าน้อยกว่า 15 เราก็รวมเลยครับ ความยาวของรูปสี่เหลี่ยมอันนี้ก็คือ 10 บวก 10 บวก 1 ได้ 21 ก็เป็นผลลัพธ์จากการหารครั้งนี้ แล้วเศษจากการหารก็คือ 6 ครับ นี่คือการหารโดยใช้พื้นที่เชิงเรขาคณิตนะครับ
การหารวิธีที่2นะครับ คือเริ่มต้นด้วยผลคูณอย่างง่ายครับ ซึ่งวิธีนี้ คือเราจะใช้ตัวเลขที่เราคิดว่านำมาคูณกับตัวหาร แล้วได้ผลลัพธ์อย่างง่ายนะครับ ส่วนมากเราจะใช้เป็น 5 10 15 ครับ ตัวอย่างนะครับ 330 หารด้วย 15 วิธีทำเราก็จะมาตั้งหารกันแบบนี้ก่อนนะครับ และสำหรับข้อนี้ผมจะใช้เป็นเลข 10 ครับ เพราะว่ามันน่าจะง่ายที่สุดแล้วครับ <laughs> สำหรับมาคูณกับ 15 ครับ ไปนะครับ เมื่อเรา ได้เลขที่เราจะนำมาคูณกับตัวหารของเรา แล้วก็จะมาเขียนไว้ตรงนี้นะครับ นั่นก็คือ 10 ครับ 10 โอเค แล้วเราก็จะวงเล็บไว้ว่า 15 คูณ 10 เท่ากับ 150 เราก็จะเอา 150 มาเขียนตรงนี้ครับ ต่อไปเราก็จะทำการลบกันนะครับ 330 ลบกับ 150 ก็จะเป็น 180 ครับ ลำดับต่อไปเราก็ทำเหมือนเดิมครับ ใช้ 10 ครับ เขียนไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็วงเล็บไว้ว่าเป็น 15 คูณ 10 เท่ากับ 150 โอเคครับ เราก็ใช้ 150 นะครับ มาเขียนไว้ตรงนี้เหมือนเดิมครับ แล้วก็ลบกันครับ ก็จะเหลือ 30 ครับ โอเคครับ ได้ 30 แล้วนะครับ ต่อไปเราจะใช้เลข 10 เหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่า 10 คูณกับ 15 มันก็จะเกิน 30 ครับ ดังนั้นเราจะใช้เป็นเลข 2 ครับ เพราะว่า 15 คูณ 2 เท่ากับ 30 พอดีเลยครับ <laughs> ก็ใช้เป็น 30 แล้วก็ลบกันก็จะเป็น 0 โอเค 0 พอดีลงตัว <laughs> เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็จะเป็นนี่ครับ เอาเลขตรงนี้ครับ มาบวกกันทั้งหมด ก็จะเป็น 10 บวก 10 บวก 2 คำตอบของข้อนี้ก็จะเท่ากับ 22 ครับ
ค่ะ วิธีที่ 3 นะคะ ก็คือการจัดตามค่าประจำตำแหน่งของเลขฐาน 10 ยกตัวอย่างนะคะ ก็คือ 321 หาร 15 เท่ากับ เท่าใด เราก็ตั้งหารเลยนะคะ ก็คือนำตัวตั้งนะคะ ไว้ด้านในก็คือ 321 เป็นตัวตั้งไว้ด้านใน นำตัวหารคือ 15 ไว้ด้านนอก ค่ะ แล้วก็เริ่มการหารนะคะ ก็คือ 15 จะหาร 3 ไม่ได้ เราก็ต้องถัดไปเป็นเลข 2 นะก็คือเป็นเลข 32 นะคะ ก็คือ 15 หารอะไรได้ใกล้เคียง 32 ก็คือ 15 2 เป็น 30 เราก็จะใส่ตรงนี้นะคะ 15 2 30 ลบออกมาก็เป็น 2 ชัก 1 เนี่ยนะคะ ลงมาเป็น 21 15 อะไรใกล้เคียง 21 ก็คือ 15 1 เป็น 15 ลบกันออกมาก็เหลือ 6 ต่อไปคือหารต่อไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเลข 6 เนี่ยน้อยกว่า 15 ก็คือหารต่อไม่ได้ 16 ก็คือ ขออภัยค่ะ 6 ก็คือเศษ ค่ะ อย่างนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็คือคำตอบก็คือ 21 ค่ะ เศษ 6